มาตรการเชิงรุก นะฮะในการบังคับใช้กฎหมายหรือก่อให้เกิดความสงบเรียบร้อย นะในการนำเสนอข้อมูลข่าวสาร ที่มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมนะครับ ก็ เป็นสรุปก็คือเป็น หน้าที่ของคณะกรรมการชุดนี้คร่าวๆให้ฟังครับผมก็ขอชี้แจงให้อีกทราบว่าหลักการทำงานเพิ่มเติมของเรา นะฮะได้ประชุมเมื่อ ขณะนี้ยังประชุมอยู่เนื่องจากเพิ่งแต่งตั้งออกมานะครับก็เราจะรวบรวมข้อมูลข่าวสารและประชุมกันตอน 10 โมงเช้านะครับโดยมีท่านปลัดกระทรวง DE เป็นประธานนะครับ แล้วก็มีหน่วยราชการที่เกี่ยวข้อง มาเป็นคณะกรรมการจะพิจารณาร่วมกันนะครับ ก็คือหากมีข้อมูลข่าวสารเราก็จะแบ่งออกมาเป็นรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับว่าเราจะดำเนินการอย่างไรต่อไปนะครับหากเป็นข้อมูลข่าวสาร ที่กระทบต่อความมั่นคงหรือเป็นข้อมูลข่าวสารที่ผิดกฎหมายนะฮะเราก็จะ ดึง ถ้าเป็นบุคคลนะครับ เราก็จะเรียกมาตักเตือนนะครับ ถ้าเป็นเรื่องของเป็นความผิดตามกฎหมายแล้ว นะเราก็จะให้หน่วยงานนั้นๆหรือพบเป็นผู้ไปร้องทุกข์กล่าวโทษนะครับ อันที่สองหากเป็นเฟคนิวหรือเริ่มใช้มาตรการทางการปกครองได้ก็ให้หน่วยงานนั้นๆดำเนินการไปตามอำนาจหน้าที่นะครับได้มีคำสั่งหัวหน้าผู้รับผิดชอบในการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความรุนแรงนะครับที่ 13 นะครับ 2563 เรื่อง แต่งตั้งคณะกรรมการบริหารจัดการสื่อ นะฮะ และข้อมูลข่าวสารในสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงนะครับ โดยมีหน้าที่คือบริหารจัดการเกี่ยวกับข้อมูลข่าวสารที่ปรากฏทางสื่อมวลชนเอกสารหรือข้อมูลข่าวสารอื่นใด ทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์สื่อเทคโนโลยีสารสนเทศ หรือได้รับจากประชาชนหรือหน่วยงานอื่นๆที่มีเนื้อหาไม่เหมาะสม อันส่งผลต่อ กระทบต่อความมั่นคงของประเทศและให้รวบรวมไว้ เป็นระบบให้มีประสิทธิภาพนะครับ ข้อ 2 ก็คือสืบสวนตรวจสอบพิสูจน์ทราบติดตามความเคลื่อนไหวของ การสื่อสารข้อมูลข่าวสารหรือบุคคล ที่ได้มีการเผยแพร่นะครับรวมทั้งส่งข้อมูลให้เจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องในการบังคับใช้กฎหมายหรือเพื่อระงับการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารที่มีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมเหตุผลที่ออก ประกาศฉบับที่ 4 นะครับ เนื่องจากเราได้รับการแจ้งจากหน่วยข่าวว่าได้มีการนำเสนอข้อมูลนะครับอาจจะเกิดความสับสนและปลุกปั่นก่อให้เกิดความไม่สงบได้นะจึงออกประกาศออกมา ซึ่งการประกาศออกมาเนี่ยก็เป็นประกาศที่ จะต้องให้หน่วยงานก็คือทั้งกสทช.และ DE ไปพิจารณาในเรื่องของข้อมูลข่าวสารที่ได้รับ ที่ตนเองได้รับมาหรือมีอยู่นะครับว่า ทำผิดกฎหมายหรือไม่หากทำผิดกฎหมายก็ให้หน่วยงานนั้นๆให้หน่วยงานนั้นๆนะครับไปดำเนินการพิจารณาตามการบังคับใช้กฎหมายในสภาวะปกติก็คือถ้าต้องการที่จะถอดข้อความออกเป็นบางส่วนหรือระงับการออกอากาศก็ต้องไปขออำนาจศาลนะครับอันนี้เป็น จึงขอแจ้งให้ทราบนะครับเนื่องจากว่าการประกาศฉบับนี้ออกมาเรายังไม่ได้บังคับใช้เนื่องจาก จำเป็นที่ต้องมีการกำหนดขั้นตอนหลักเกณฑ์วิธีการปฏิบัติให้เป็นมาตรฐานเดียวกันต่อไปครับ เราจะใช้อำนาจตามพรก.หรือตาม ประกาศ ในสภาวะฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงเนี่ย ยกเว้นที่เป็นเรื่องเร่งด่วนจริงๆเราจึงจะประกาศใช้อำนาจในการระงับใช้นะครับที่ไม่สามารถรอได้ที่ไม่สามารถที่ให้หน่วยงานปกติทำได้นะฮะ หากรออาจจะ ไม่ทันต่อเหตุการณ์หรืออาจจะก่อให้เกิดความเสียหายได้นะจึงจำเป็นต้องใช้ อำนาจของสถานการณ์ฉุกเฉินที่มีความร้ายแรงนะครับกรช.เนี่ย ไม่มีนโยบายหรือยังไม่มี คำสั่งที่จะจำกัดสิทธิเสรีภาพของสื่อนะฮะแล้วก็ยังไม่มีการสั่งปิดสื่อ นะเป็นเพียงการจัดการข้อมูลข่าวสาร นะฮะที่มีปัญหาเป็นชิ้นๆไปหรือเป็นช่วงเวลาไปซึ่งเป็นข้อมูลข่าวสารที่อาจจะก่อให้เกิดความสับสนอาจจะก่อให้เกิด สถานการณ์รุนแรงขึ้นได้นะเพื่อประโยชน์ของประชาชนส่วนใหญ่แล้ว นะจึงจำเป็นต้องออกมาในลักษณะนี้ก่อนครับ